กุ้งสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม
อืม
อ่ะเล่าย้อนนิดนึงกุ้ง
ครับ
น่าจะ แน่นอนละยุงลายช่วงที่ผ่านมาเนี่ยไปเจออยู่ใน
ครับ
อืม
ภาวะที่มันเฉียดเฉียดยุงลายหรือมีไปคอนเสิร์ตหรืออะไรยังไงบ้างไหมครับสำหรับน้องวิ
คาดว่าครับผมมีงานอยู่
อืม
ที่ในช่วงนั้นนะครับประมาณวันที่20
อืม
21ครับ
ครับ
ค่ะ
อืม
ใช่ครับแล้ว
ค่ะ
อ๋อ
ก็ ไปแสดงครับแล้วก็ช่วงที่นั่นมันเราก็ไม่รู้ว่ามันจุดไหนเนาะตรงไหนเนาะเพราะว่า
ฮะฮะ
หลังจากวันนั้นมาเนี่ย ก็ น้องก็เริ่มมีไข้ครับ
ครับ
เริ่มมีไข้ใช่ครับ
อืม
อ่าตอนแรก คาดไหมก่อนไหมว่าจะเป็นไข้เลือดออกหรือว่าคิดไปทางอื่นหรือยังไงฮะ
อืม
คือตอนแรกเลยไม่ผมไม่รู้ไม่ได้อยู่กับน้องตลอดเวลาก็รู้แค่ว่า
อ่าครับ
น้องมีไข้น้องเองก็คิดว่าตัวเองอ่ะน่าจะเป็นหวัดน่าจะแบบไม่สบายอะไรเงี้ยครับ
อืม
ค่ะ
ฮะ
อืม
เขา เริ่มมีไข้รู้สึกจะประมาณวันที่20 23 24ประมาณนั้นนะครับเริ่ม
อื้อฮือ
ค่ะ
ไข้
ค่ะ
แล้วก็ ซื้อยา กินเองรับประทานเองยาแก้ไข้
อืม
ค่ะ
พอยาแก้ไข้เสร็จแล้วก็ มันก็ไข้ลดพอไข้ลดก็ทำกิจกรรมตัวเองไปเรื่อยๆแล้วก็พอถึงเวลาก็ไข้กลับมาอยู่อย่างเงี้ย
ฮะ
อยู่วันสองวันแล้วก็ เขาก็ไป รู้สึกไปฉีดยา
เออ
ลดไข้ครับ
ค่ะ
อ่า
แล้วก็ หลังจากนั้น ก็เตรียมที่จะไปงานไปแสดงที่เพชรบูรณ์ช่วงวันที่30 คือวันที่
ครับ
อืม
จริงๆวันที่30จะมีงานแสดงที่เพชรบูรณ์
ฮะ
ตกกลางคืนน้องก็มีไข้สูงจนแบบต้องเข้าแอดมิทที่โรงพยาบาล
อืม
ครับ
ค่ะ
ครับ
30 ธันวาคมก็คือก่อนเขาดาวน์เลยเห็นทราบว่าก็จากเพชรบูรณ์เนี่ยก็มารักษาตัวที่กรุงเทพเลยนะ
ใช่ครับ
อืม
ครับก็
ค่ะ
คือ
คือจริงๆแล้วว่าวันที่30อ่ะน้องอ่ะไม่ได้ไปด้วยเพราะว่า
ฮะ อ๋อไม่ได้ไปไม่ได้ไปเลย
เป็น คืนวันที่29ครับเป็นตี
อาคือ
อา
3ของคืนวันที่29ครับแล้วน้อง
อ๋อ
ค่ะ
ก็รีบไปแอดมิดคือทางคุณหมอก็วินิจฉัยว่าอาจจะเป็นไข้เลือดออกก็เอาเลือดไปตรวจอะไรเงี้ยครับ
ค่ะถามหน่อยว่าคนที่อยู่รอบข้างน้องอะค่ะได้มีสังเกตว่าเออน้องนอกจากไข้สูงแล้วน้องมีจุดแดงๆหรือว่าผื่นขึ้นตามร่างกายอย่างอื่นร่วมด้วยหรือเปล่าคะ
ค่ะ
ไม่
ไม่มีเลยเหรอโอ
มีครับไม่มีแต่น้องมีอาการปวดท้อง
้
อา
ค่ะ
อ้อ
ครับปวดท้องเขาก็แบบด้วยสันนิษฐานด้วยตัวเองครับว่าแบบ ปวดเป็นไข้ทับฤดูแล้วมั้งอะไรประมาณนั้น
ค่ะ
ครับ
เขาจะรู้สึกตัวว่าเป็นอย่างนั้นก็ปวดท้องอยู่วันสองวันอยู่เหมือนกันครับคือ
ค่ะ
อืม
ปวดแล้วก็อ่ะด้วยความที่ทนด้วยความที่ ที่รู้สึกว่าตัวเองไหวอะไรเงี้ยเขาก็จะกินยาแล้วก็เราคิดว่าได้ไหวก็ทำต่ออะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ค่ะ
จนแบบมันไม่ไหวจริงมันพีคจริงก็เลยเข้าโรงพยาบาลครับ
ครับจุดที่น้องไม่ไหวแล้วตัดสินใจเข้าโรงพยาบาลบอกกับคนใกล้ชิดว่ายังไงครับมันต้องมีจุดที่แบบเนาะปกติ
ค่ะ
มันหนาวมาก
คนทำงาน หนาวมากเลยเนาะ
มันหนาวมากครับมันหนาวแบบสั่น คือตัวนี่คุมโปงอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับ
อืม
จนแบบมันไม่ไหวจริงๆก็เลยเข้าแอดมิทที่โรงพยาบาลครับ
ค่ะ
เพื่อเป็นความรู้แก่ท่านอื่นท่านผู้ชมด้วยเนี่ยไข้สูงที่สุดที่กุ้งทราบเนี่ยสักประมาณเท่าไหร่ครับ
เพราะ อืม
ที่ทราบจากพยาบาลก็คือ 40.7
โอ้โฮ
โอ้โฮ
โอ้โฮก็เลย40ก็คือสูงแล้วนะคะแล้ว
มากเลย
สูงมาก
พอหลังจาก admit เสร็จหมอวินิจฉัยว่าเป็นไข้เลือดออกปุ๊บอาการเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนั้นก็ยังอาการก็ยังพูดคุยปกตินะครับยังพูดคุยได้อยู่แล้วก็แต่ว่ามีอาการหนาวแบบหนาวผ้า
อืมๆ
4-5 ผืนก็เอาไม่อยู่อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
อืม
อืม
แล้วจนเขาก็พยายามเอาสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายก็ได้นอนพัก
ครับ
ค่ะ
ผมเองก็มีโอกาสได้ไปเยี่ยมน้องแล้วก็แบบว่าไม่ต้องไปหรอกไม่ต้องไปงานหรอกวันนี้เดี๋ยว
อืม
พี่จัดการเดี๋ยวพี่ทำงานให้อะไรเงี้ย
ค่ะ
อืม
ก็ฝากกับที่ทางโรงพยาบาลแล้วเราก็เดินทางต่อเดินทางมาไป
ครับ
อืม
เพชรบูรณ์ครับ
ค่ะ
เออ
ระหว่างทางก็ไม่นานก็ทางคนเฝ้าก็โทรมาบอกว่า น้องวิช็อก
อื้อฮือ
โอ้
หมดสติ
ค่ะ
ครับ
พี่กุ้งไออยากรู้ว่าแล้วคุณหมอบอกว่าเป็นไข้เลือดออกสายพันธุ์อะไรยังไงคะ
ครับ เช็คแล้วก็คือเป็น ไข้เลือดออกสายพันธุ์หนึ่งครับ
อืมสายพันธุ์หนึ่ง
มันจะมี 4สายพันธุ์ก็บอก
อืม
อืมๆ
สายพันธุ์ที่1เลยครับที่เป็นที่ระบาดมากในประเทศไทย
ค่ะ อ
อื
ค่ะก็
ืม
ครับ
คือเป็นชนิดที่รุนแรงด้วยใช่ไหมคะ
ม
ใช่ครับเขาบอกว่าถ้าเป็นกับเด็กจะไม่ค่อยรุนแรงมากเท่ากับเป็นกับผู้ใหญ่
อ๋อ
อ๋
เออ
ครับ
อเป็นความ
แต่
อืม
รู้เลย
ผู้ใหญ่จะรุนแรงมากครับแล้วก็
ครับ
ด้วยความที่ตัวเองไม่ได้ตรวจ
อืม
อย่างจริงจังที่โรงพยาบาลให้คุณหมอตรวจโดยจริงจังก็คิดไปเองว่าตัวเองแค่เป็นไข้
ซื้อยาทานเอง
หวัด
อืม
ใช่ครับมันก็เลย
อืมๆ
มันเหมือนเป็นก
ครับ
ดภูมิกดไออาการของเชื้อเนี่ย
อืม
ไม่ให้เราล่วงรู้ว่ามันร้ายแรงอะไรขนาด
คือแรง
ขออนุญาตขยายความให้คุณผู้ชมฟังนะคือพอเป็นไข้ไปกินยามันก็กดไข้ให้มันลด
ไหนครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ไอ้เลือดออกเนี่ยมันไม่หยุด
ใช่ครับ
ค่ะ
นึกออกไหมฮะคือไข้เลือดออกเนี่ยอย่างที่ชมพู่ตั้งประเด็นไว้คำถามคือมันจะต้องมีเลือดตาม
ใช่ครับ ครับ
อ๋อเป็นจุดๆ
จ้ำเป็นจุดๆอะไรเงี้ยทีนี้ปวดท้องขออนุญาตสอบถามพอปวดท้องไม่ได้ตรวจกระเพาะอะไรว่ามีเลือดมีอะไรอย่างงี้ไหมฮะ
เอ่อ ล่าสุดหลังจากที่ตรวจว่าเป็นไข้เลือดออก
ครับ
ก็ทำซีทีสแกนแต่ไม่มีเลือดออกครับไม่มีเลือดออกก็น่าจะเป็นภาวะแบบตับโต
ไม่มีเลือดออกเลย ตับโต
อืม
เพราะว่าไข้เลือดออกจะทำให้ตับโตครับ
ครับครับทีนี้วินาทีที่รู้ว่าช็อกนี่ตั้งแต่คืนวันไหนครับจำได้ไหม
ค่ะ แล้ว
ตอนบ่ายครับ
บ่ายวันที่ 30
บ่ายประมาณบ่ายสองวันที่30ครับ
โอ้โ
ก็คือย้อนนิด
ค่ะ
ฮ
เดียวนะคุณผู้ชม29เนี่ยจริงๆมีกำหนดจะต้องนั่งรถไปชาแดงที่เพชรบูรณ์
วันที่3
เข้าโรงพยาบาล
ครับก็คือน้องอ่ะมาอยู่ด้วยกันวันที่29ก็คือเดี๋ยวจะ
29
วันที่30เนี่ยจะเดินทางไปเพชรบูรณ์
ไปเพชรบูรณ์
แล้วก็ระหว่างนั้นก็คือคืนนั้นก็คือเข้าโรงพยาบาล
อ
ค่ะ
ก็คือคืนืเช้าคืน29ต่อเช้า30
ม
ใช่ครับใช่ครับ
ที่บอกตี 3
ค่ะ
ทีนี้ก็นอนลงไปเข้าโรงพยาบาลแป๊บเดียวแล้วช็อกจนถึงวันที่
ใช่ครับ
30เนี่ยรุ่งเช้าเลยเนี่ยจนถึงวันนี้วันที่4บอกช็อกตอนนี้รู้สึกตัวไหมครับ
ครับ ยังไม่รู้สึกตัวครับ
อ
แล้วตอืนนี้อัปเดตให้พวกเราทราบได้ไหมคะว่าคุณหมอแจ้งว่ายังไงบ้างอะคะพี่กุ้ง
ม
ก็พอดีว่าจากที่โรงพยาบาลก็มีการ ย้ายโรงพยาบาลไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งก็เพราะว่าเพื่อให้เครื่องไม้เครื่องมือ
ครับ
มันตอบรับกับการรักษาครับ
ครับ
ค่ะ
ฮะ
ก็ ทางแพทย์ก็อยู่ ในการดูแลของแพทย์เต็มที่ครับอันนี้ ด้วยความที่มันเป็นไข้มาหลายวันครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ แล้วก็ด้วยสภาพที่มันแบบ หลายๆอย่างนะครับมันก็เลยทำให้ยังไม่รู้สึกตัวไม่รู้สึกตัวซึ่งก็มีผลกับสมองอยู่เหมือนกันครับ
อื
อืม
ม
แฮชแท็กหนึ่งที่กุ้งโพสต์เนี่ยก็คือขอให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นสักครั้ง
ครับ ครับ
สภาพจิตใจคนในครอบครัวกับความหวังปาฏิหาริย์ครับกุ้ง เป็นไงครับ
ก็ถือว่ามันหนักหนาสำหรับเราเหมือนกันนะครับเพราะว่าน้องมีอาการทรุดเร็วมาก
ครับ
จากวันแรกที่รู้คือวันที่30จากตอนที่ เลือดเกล็ดเลือดวัดได้140,000ณตอนที่ตรวจรู้ว่าเป็นไข้เลือดออก ช่วงเวลาไม่กี่ชั่วโมงก็ลดมาเหลือ 80,000 เหลือ 70,000
อืม
เหลือ 40,000 ครับก็เลยแบบ ทุกอย่างเลยต้องรีบแล้วก็ ความดันตก
ครับ
มากครับความดันตกมา ตอนนั้นมันประมาณ60 30
โอ้โห
ความดัน
อืมค่ะ
ความดันตกเร็วมาก
ใช่ครับ
ตกนะฮะ
นะคะ
ใช่ครับ
กุ้งขารู้ว่าตอนนี้ขอบคุณมากที่ให้สัมภาษณ์กับพวกเราเนาะรู้ว่าสภาพ
ใช่
อืม
จิตใจกำลังย่ำแย่มากจริงๆแล้วก็มีแฟนคลับนะคะพวกเราเองรวมถึงพี่ๆน้องๆในวงการบันเทิง
อืม
ก็มีการส่งกำลังใจให้กับครอบครัวทางพี่กุ้งเยอะมากๆเลยนะคะ
นะอย่างพี่เอชัยยาก็โพสต์นะครับผ่านโซ
ครับครับผม
ค่ะ
อืม
เชียลของตัวเองอีกหลายคนส่งความห่วงใยอสมทเนี่ยมีทั้งคลื่นลูกทุ่ง95ลูกทุ่ง
ครับ
ค่ะ
มหานครโต๊ะข่าวบันเทิง
ค่ะ
NineEntertain คนก็โทรมาสอบถามเมื่อคืนเผยแพร่ข่าวออกไปนะจริงๆกุ้งเนี่ยก็
ครับ ครับ
เรียกว่าเต็มที่คืองานเงินของกุ้งต้องพักด้วยไหมแน่นอนน้องวิต้องพักอยู่แล้วพี่กุ้งนี่เป็นไงครับงานเงิน
อืม
คือมันก็ค่อนข้างลำบากใจมากครับตอนที่วันที่30พอเรากำลังเดินทางไปงานแล้วน้องเราน็อก
อืม
อืม
ไม่มีสติหมดสติไปจนต้องแบบต้องทำอะไรหลายๆอย่างแต่เราก็ต้องทำหน้าที่
ครับ
ของการแสดง
อืม
ก็ยังต้องไปแสดงเป็นลิเกอยู่ช่วงนั้นก็จะมีงานอยู่คือ30
อืม
31 1ติดกัน3วันนะครับ แล้วก็ ปกติเราก็จะแบบ
ปกติเราต้องโชว์ด้วยกันเนาะ
มันต้องโชว์ด้วยกัน
อืม
ใช่
แล้ว
มันต้องโชว์ด้วยกัน
หลังจากเนี่ยวันนี้ที่เราสัมภาษณ์แล้วก็หลังจากวันนี้พี่กุ้งยังมีงานของคณะอยู่อีกไหมคะ
ก็มีช่วงกลางๆเดือนครับช่วงกลางเดือนครับ
ครับครับ
ค่ะ
แต่สำหรับน้องก็คง
ฝากถึง อืม
ต้องใช้เวลาในการรักษาตัวอยู่นะครับคงต้องใช้เวลานิดนึงครับ
ครับ
อยากรู้
แน่นอนแฟนคลับเป็นห่วงอยากให้ฝากถึงแฟนๆที่รักและส่งความห่วงใยให้น้องวิแล้วก็ตอนนี้ก็ส่งหัวใจให้ทั้งครอบครัววงเทวัญเลยเนี่ยอยากฝากบอกอะไรแฟนๆครับที่ทราบข่าว
ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณนะครับทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับครอบครัววงเทวัญเรานะครับก็คือ เป็นความรู้สึกที่เราส่งต่อให้น้องครับให้น้องได้ให้รับรู้นะให้รับรู้ถึงตอนนี้จะยังไม่รู้สึกตัวแต่ก็แบบพยายามให้น้องได้รับรู้ว่า มีแฟนๆมีพี่ๆศิลปินหลายๆคนนะครับที่แบบให้กำลังใจแล้วก็อยากให้น้องแบบกลับมา
อืม
เร็วๆครับผมก็หวังไว้เช่นนั้นเหมือนกันอยากให้น้องวินะครับหายกลับมาโดยเร็วจะได้มีโอกาสได้ขอบคุณมีโอกาส ได้พบปะกับแฟนๆทุกๆคนด้วยครับ
อืม
กุ้งครับแม้น้องวิจะไม่รู้สึกตัวได้กระซิบอะไรที่ข้างหูน้องวิบ้างไหมครับ
ก็บอยเขากลับมาครับบอยเขากลับมาว่าแบบมันคือเราคือพี่น้องที่รู้ใจกันมากที่สนิทกันมากที่รักกันมากที่แบบว่า มันขาดใครไปคนใดคนหนึ่งไม่ได้ในความรู้สึกของผมครับ
ค่ะ ค่ะ
บอกคุณพ่อไหมครับแม้คุณพ่ออาจจะมองเราอยู่เรื่องเบื้องบนแล้วก็เป็นห่วงเนี่ย
อืม
ครับก็ อธิษฐานจิตถึงคุณพ่อนะครับว่าแบบว่า ช่วยน้องให้ช่วยให้ เห็นทางสว่างในการรักษาแล้วก็
อืม
ให้น้องหายเป็นปกติโดยเร็วให้น้องมีสติกลับมาเร็วๆอะไรเงี้ยครับก็บอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกที่ทุกที่ทุกทางนะครับ
ค่ะ
เพื่อขอให้น้องฟื้นกลับมาครับ
ค่ะพี่กุ้งขาแล้วแนวทางการรักษาต่อจากนี้เป็นยังไงบ้างคะที่คุณหมอบอกค่ะ
ตอนนี้นะครับก็คุณหมอก็ทำเต็มที่เลยครับทำเต็มที่ทุกอย่างที่ทำได้ทุกอย่างที่ควรจะทำคุณหมอก็ทำเต็มที่เพื่อให้แบบ
อืม
เพื่อให้อาการมันดีขึ้นซึ่งอาจจะต้องใช้เวลานะครับใช้เวลาเพราะว่า
อืม
ด้วยความที่เขาเป็นมานาน
อืม
จนแบบจะเป็นอาทิตย์แล้ว
อืม
จากที่วันที่ได้รับเชื้ออะไรเงี้ยครับ
อืม
มันก็เลยค่อนข้างที่จะหนักพอสมควร ครับก็ ตอนนี้ก็คือต้องให้กระบวนการรักษาของแพทย์นั้นแบบเข้ามาช่วยเหลืออย่างเต็มที่ครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
วันนี้ขอบคุณกุ้งมากๆนะครับอยู่ใน
อืม
ครับ
สถานการณ์ที่ต้องดูแลครอบครัวแต่ก็ให้เวลาขอบคุณจริงๆจากใจเป็นกำลังใจให้ครอบครัวนะครับขอบพระคุณสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับ
ขอ
ขอบคุณนะค
ขอบคุณครับ
ให้น้องวิหายเร็วๆนะค
ะพี่กุ้ง
ครับสวัสดีครับ
ะ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ